เสียงร้องอดอดอด เสียงร้องอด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  จาก กระรอกนี่ บนยอด แม่นแล้ว เจ้ากระรอกนะครับ เจ้ากระรอก เสียงร้องดังอดอดอด เจ้ากระรอกขาว เจ้ากระรอกขาว ตะวัน บ่ายคล้อยโพเพแล้ว ตาเอ้ย ได้ไปกวนไก่นะลูก เอ็งกินนี่อ่ะ กินนี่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 อ่ะกินนี่กินกินกินข้าดูให้ กินลูกมันเป็นหอยซาก ซากกินของ สมอนแคทมันไม่เอานะ ฮะเป็นขี้ซากไอ้สมอนแคทเลยไม่เอาเลย โอ้ยมึงอะเลือกเหมือนกันนะเดี๋ยวข้าเอาให้ใหม่ถ้างั้นไป ข้าให้ใหม่เนาะลูกเนาะ เป็นขี้ซากไอ้สมอนแคทไม่เอา โอ้ มันเลือกนักแกห้ามไปกัดไก่ข้านั่นน่ะมันเหลือตัวเดียว เห็นไหม เหลือตัวเดียวปล่อยมันรอดปลอดภัย เห็นไหมมันเหลือตัวเดียวของมัน ปล่อยมันกินอาหาร ใช้ชื่อว่า แก้วลอดฟ้าพญาลอ มันลอดฟ้าพญาลอ จากมาเป็นฝูงเรือมันตัวเดียวใช่ไหมสุดยอดมัน โอ้สุดยอดของมันนั่น ไม่แน่จริงไม่รอดจาก ปากหมานั่น หมาเจ้ากรรมทำลายไก่เรียบหมดเลย หน้าบุบกว้างหมานี่นิสัยไม่ดี นิสัยดีไม่ว่านะ